ขายเหรอ มันก็ขี้ตมนะมันบ่งามเนาะถ่ายรูป
เออ ลูกช้างอุดร 7 เดือน โอ้ใหญ่ขนาดหน้าเอิกมันดีเนาะ
เบิ่งจิ้มมันก็ได้สองอันได มึงก็น่ะทั้งหลังมันนะ อยู่ มึงนะฟังนะอยู่ นี่น้องคองมีจิ้มสองนะนี่นะนี่จิ้มสองนะ จิ้มหนึ่งจิ้มสอง
นี่แหละควายเฮลุ
หายากอยู่ได้เนาะ
หายากได้พวก
มันคนมีเคยเห็นหรอว่ามันคืออีหลีเขาฮะ
จิ้ม ช้างอุดร วัย7 เดือน สูงเกือบ130หรอ
เอ้ยมันสูงกว่าแม่เหรอเลย
เฮ้ยก็มีแม่น140หรอบ่
ไม่ได้วัดจะเถอะไม่ได้นั้นนะ
แม่มันก็136 37เนาะ
ตะกี้สูงอยู่ได้แม่มันวัดมันส่วนซื้อมันตอนแรกสูง141 วัดกับพญาขาวนี่
มัน มันจ้อยเด้ตอนนี้
มันจ้อยมัน
มัน
ที่สูงวะ
บางคนว่ามันจ้อยแล้วมันสิสูงไม่แม่นเด้พวกเอ้ยมันโอนเด้มันจังสูง
ไหนดูสิเลย ไหนรักกันหน่อยสิให้พี่สำลีอิจฉาหน่อยนะเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าดื้อ
เบิ่งพุ่นนะเบิ่งดูพุ่น อยากได้น้ำเพิ่นบ่พี่น้องพุ่น
อย่าดื้อสินะ
เป็นตะเพียงขนาดของเพิ่นพุ่น
อย่าดื้อเด้อหนูน่ะเด้อ ไปรัดกับอีพวกก่อน
ซื้ออหย่างก็ค่อยน้อยอันนี้
สีทอง
น้องสีทองลูกช้างอุดร โอ้ยเหลี่ยมดี
มันใหญ่เต็มหางจะละซ้ำเลยนะจะเบิ่งมันว่าก็มีจะขาย เมียบอกให้ขายดูโอ้ยจะเป็นลายบอก เขาซื้อมันอะไร เกษียณมาแล้วเราไปเฮ็ดหยังต่อไปเขาก็เลี้ยงควายนี่แหละว่ะ
ลูกมังกรขาวเนาะตอนนี้เนาะ
ลูกมังกรครับ
ท้องเจ้าโก้เมืองเพชร3 เดือนเศษ
เลย
ผสมโดยหมอแมน
ยืน เบิ่งละยืน เชิดหน่อยเชิดหน่อย เอ้ย
140มัน140กว่าแล้วนี่
อยู่ มัน
ประมาณ141 42แล้ว
อยู่ เขาบอกได้ฝึกมันเนาะมันก็เลยบ่เชิดเนาะ
ครับงานสะกดมงหันนี่ไม่เอาไปเฮ้ย
โอ้ยเจ้าละไปควายไม่ได้ขุนได้เพลย
หวยเอาไปดิ้นไปโหน้ำเขานี่แล้วพวกฝึกตัวน้อยไว้เด้อ ปีหน้าพ่อเอาไปดิ้นนะพี่น้องเขาได้เบิ่งน้ำกัน
เขาว่าเจ้าคือบ่ไปประกวดควายเจ้างามก็ของเขาก็มีเพิ่นหอย
เมียน
มันบ่ได้ขุนนี่แหละว่ะคันยัดคือเขาเปลี่ยนไข่อยู่ว่ะ
ครับ บ่เขาต้องฝึกซะก่อนฝึกให้มันนิ่งอะนะ โอ้คักลูกมังกรขาวนี่ก็ได้ หน้าเอิกนี่โอ้ย ปั่นเอิกเป็ด
ของผู้อื่นก็ว่างามก็มีในหลืนมันหลายนะ
บ่ อันนี้มันไม่มีในโท มันเป็นดอนฝ้ายนะ
เออ
ดอนสะอาดอะนะ
ของบักเอกครับ ว่าลูกบางนั้นลูกบางนี้ไปยืนใส่ตัวนี้ โอ้ ควายมึงมีได้เขิงควายกู ควายมึงมีได้นามสกุลเพิ่นเว้า เออ นามสกุลได้แต่ของมึงนั่นแหละว่ะ เอามายืนซะเดี๋ยว เพราะงั้นควายน้อยสองตัวมันอยู่อันล็อก
สำหรับคลิปนี้พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ